ย่างปลาดุกครับผม ลาบครับ เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กเสนอเมนู ลาบปลาดุกครับผมปลาดุกย่างเรียบร้อยครับผม แล้วก็เครื่องครับผมสะระแหน่ต้นหอม ใบมะกรูด มะนาว แล้วก็ข้าวคั่วครับผม น้ำปลาผงนัวผงชูรสครับผมทำกันเลยครับผม ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกครับผมปลาดุกสีย่างสับไปเรียบร้อยครับผมทำกันเลยปรุงเครื่องเลยครับผม ผงนัวข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วใส่หลายๆเนี่ยจะหน่อยเด้อมันจะหอมๆพริกครับผมใส่นี่พอน้ำมะนาวครับผมหอมๆแล้วก็น้ำปลาครับผมมันครึ่งช้อน แล้วก็หอมครับผมหอมที่เราใส่ใบมะกรูดสะระแหน่ต้นหอมเอาโอเคครับผมคนๆพี่น้องมาครับกินลาบด้วยกันเลยพี่น้องลาบปลาดุกครับผมสุดยอดสวัสดีครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมเสนอเมนูลาบปลาดุกด้วยพี่น้องมื้อนี้ลาบปลาดุกไปกินก่อนแล้วกันครับผมโอ้ยังใหม่ๆร้อนๆผักนานาชนิดครับผมมะระถั่วพูใบชะพูใบโหระพาแล้วก็ใบอะไรครับผมใบกระชายใบกระชายที่กับลาบแสบครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผมขออนุญาตใส่มือด้วยครับครับผมงานนะมะระขี้นกของแท้เก็บมาจากป่าไปจะพูดก็เก็บมาจากป่าตัวผู้ก็ไปเรื่อยขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมเที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผมเมนูพื้นบ้านเฮาลาบปลาดุกแซ่บๆ หอม สุดยอด แซ่บครับผม ปลาดุกย่างหอมๆ โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยครับ <coughs> ผักสดหลายๆนี่หนูจะเดินหาอยู่เลยเขา เอามาติบแล้ว มื้อนี้กินแบบสบายใจครับผมตัวข้าวเหนียวกินเอา บ่ได้ <coughs> วันหยุด ต้นกระชายครับพี่น้อง เป็นยาเป็นยา หอม แหนมใบใหญ่ๆ โหระพาปลูกเองครับ ผักส่วนมากจะปลูกเองนะครับผมเนี่ย นอกจากตรงนี้ครับผมซื้อมา แล้วก็ได้ปลาเก็บได้ปลา เก็บเอา ในป่าไก่น้ำเพราะที่นี่ฝนตกบ่อยว่าต้องรดน้ำมีเม็ดเลย ก็เลยไปย่าๆไว้ปลูก ฝังใส่ดินไว้นี่ปลูกเกิดง่าย ใบชะพูนี่ ใบชะพูเนี่ยเกิดง่ายที่สุด แปะแปะแปะไว้เกิดเขาเดียวไง มีที่มีทางก็นิดๆหน่อยๆก็ปลูกผักกินเองนะครับพี่น้องเอ้ยอย่าไปซื้อเยอะ ที่ในตะไคร้เหมือนกันปลูกง่ายๆก็ ปลูกไว้มีกระถางกระถางก็ปลูกกินได้ ลดการใช้จ่ายในครอบครัว น่ากินของแต่ มีที่มีทางหน่อยเนอะ ถ้าในคอนโดก็มีแต่กระถางปลูก ประหยัดได้กินได้นานด้วย เรื่องของเสีย พริก ลูกคนเดียว กินกับลูกคนเดียวนะครับผม ลูกโดด โอ้ เหงื่อเหลือมากพี่น้อง สมุนไพรร้อน มีเวลากันเลยถ้า เมนูเฮ็ดด่วนๆครับ ทำวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาทำ ก็ต้องป้าไปย่างก่อน ใช้เวลาครับผม เกือบชั่วโมงเอ้า กินแล้วก็จะตักเนื้อครับผมมักเนื้อไว้แล้วโอ้มักหมู หมูแดดเดียว ทอดห่อ ไปกิน ที่ทำงาน อร่อยประหยัด อีกต่างหาก อร่อยและดี สะระแหน่ปลูกง่ายๆครับผม จุ่มๆไว้ ที่กระถางไว้ก็เกิดเอง มันแก่ๆแล้วก็ตัดก็เสียบไม้เอา เหนียวของแท้ โอ้ นี่ข้าวเหนียวนี่จุกไว้ครับ อิ่มไว้ครับพี่น้อง รสชาติหอมในตัวของเขา หอม ใบอะไรใบอ่อนใบอ่อน กระชายนะครับใบกระชายครับพี่น้อง สมุนไพรทั้งนั้น สะระแหน่ <coughs> ใบชะพูห่อสะระแหน่เอากับลาบ เขาทองคือเก่าเสียบคือเก่า เนี่ย ผักปลายก็นะ ผักกระเฉด โอ้ กินหลายอย่าง ข้าวเหนียว สงสัยมื้อนี้สิได้กินเทื่อเดียวครับ เพราะตอนแลงตอนเที่ยงก็สิบ่ได้กินดอก อิ่ม ถ้าเป็นแบบนี้กินข้าวครั้งเดียว กินข้าวเทื่อเดียวคือพระเนี่ยละ อิ่ม อิ่มล้น คือวัดป่า โอ้ แซ่บคักจนหมดพี่น้องเอ้ย ตากหมูแล้ว ย่านได้หลับอยู่ อิ่ม เพราะข้าวเหนียวยังไงง่วงนอน โอ้ โสภาแท้ ครับ ครับ พี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม เที่ยวไปกินไปกับชายเล็กครับผม ลาบปลาดุกแซ่บๆ ลาบปลาดุกบ้านเฮากับผักสดหลายๆ มักกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม พักสัก 20 นาทีเดี๋ยวไปตากหมูอีกครับผม หมูแดดเดียว โอเคครับผม